พระธนาพระธรรมยาตราทุกรูปประนมมือขึ้นเรียนเชิญลูกหลานหลวงปู่ผู้มีบุญทุกท่านนั่งหันหน้าเข้าหาแนวกลางประนมมือขึ้นเพื่อถวายการต้อนรับท่านประธานสงฆ์และพระเถรานุเถระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ขณะนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระเถรานุเถระ คือพระครูปุญญาพิสันเจ้าคณะอำเภอบางเลนเจ้าอาวาสวัดบางไผ่นาฏพระครูปิยธรรมพิมลรองเจ้าคณะอำเภอบางเลนเจ้าอาวาสวัดบางปลาพระครูโกศลธรรมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอกำแพงแสนเจ้าอาวาสวัดวังน้ำเขียวพระครูปลัดสาธุวัฒน์เจ้าคณะตำบลทับหลวงเจ้าอาวาสวัดวังตะกูพระครูปลัดประวิตรวรธรรมโมเจ้าคณะตำบลบางปลาพระประหลัดเกรียงเดชฐานะธรรมโมเจ้าคณะตำบลบางไทรป่าเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามและพระครูสมุอดิศรอนาลโยเลขาที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ท่านประธานสงฆ์ถวายมาลัยสักการะพระบรมสารีริกธาตุและกราบอาราธนาพระครูสังฆรักษ์รังสฤษฎิอิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายถวายมาลัยสักการะแด่หลวงปู่พระผู้ปราบมารขอกราบอาราธนาครับ สา ธุ ซึ่งในวันนี้นะครับพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่วัดพระประถมเจดีย์ราชวรมหาวิหารพร้อมด้วยคณะพระมหาเถระพระเถรานุเถระได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทุกรูปและเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระบรมสารีริกธาตุโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 กราบอาราธนาพระธรรมยาตราทุกรูปตั้งใจกราบพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ท่านประธานสงฆ์และพระเถรานุเถระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 และในโอกาสนี้จะเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์
กราบกราบขออนุญาตพระเดชคุณหลวงพ่อท่านประธานสงฆ์นะครับ จะได้นำสาธุ
คุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศสดๆที่ส่งตรงจากพื้นที่อนุสรณ์สถานลำดับที่ห้าสถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรกของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมไปยังคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกให้ได้ร่วมน้อมปฏิบัติบูชาไปพร้อมๆกันค่ะ โดยในช่วงเวลานี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาของการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ของคณะพระมหาเถระเหล่าพระธรรมยาตราทั้ง หนึ่งพันห หนึ่งร้อยสี่สิบ รูป พร้อมด้วยผู้แทนสาธุชนผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ ที่เวลานี้กำลังร่วมตามตรึกระลึกนึกถึงเหตุการณ์ครั้งสำคัญในอดีต ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านได้มีมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ที่จะนำเอาความรู้แจ้งภายในที่ท่านนั้นได้รู้ได้เห็น เผยแผ่ไปยังผู้มีบุญต่อไปค่ะ โดยในวันที่ท่านบรรลุธรรม ภายหลังที่นั่งภาวนาต่อเนื่อง ภาพของวัดบางปลาก็ได้ปรากฏชัดขึ้นมาในสมาธิ เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า ณ วัดบางปลาจะมีผู้ที่มีบุญที่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เฉกเช่นเดียวกับท่าน
You are currently witnessing the lantern lighting ceremony from the fifth sacred site of the Dhammayatra pilgrimage, the place where Vicha Dhammakaya teachings was first revealed by Luang Pu, Phra Mongkol Thep Muni Sot Chantasaro, our great meditation master. The sacred site is at Bang Pla Historical Site in Bang Len District, Nakhon Pathom Province. We invite you to join us in this mindful activity and worship together. During this time, we'll be documenting the historical images of the Great Master's statue, the chariot, the one thousand one hundred forty Dhammayatra monks, along with representatives of people mer- uh, gaining merit from around the world, who are now participating in the commemorative activities recalling significant events from the past. This is a place where Luang Pu had attained the image of Bang Pla Temple. When he had attained enlightenment, it became so visible in his meditation. And this served as a clear sign that at Bang Pla Temple, near this historical site, there will be people with merit who have the purity of mind to access the sublime Dhamma within, just like Luang Pu.
ค่ะยอดนักสร้างบารมีทุกท่านคะ การที่ทุกท่านนั้นได้มามีส่วนของเหตุการณ์ครั้งสำคัญ บนเส้นทางพระผู้ปราบมารนั้นมิได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญค่ะ หรือว่าเป็นของสาธารณะที่เกิดขึ้นแก่บุคคลทั่วไป แต่ว่าบุญนี้จำเพาะเจาะจงในบุคคลผู้มีบุพเพกตะบุญญาตา คือเป็นบุคคลมีบุญวาสนามาก่อน ได้สั่งสมบุญมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จึงได้มาเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ในวันนี้ร่วมกัน และการที่ทุกท่านนั้นได้นำตัวของเรา นำใจของเรามาร่วมอยู่ในบรรยากาศของโครงการธรรมยาตรา ได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับทุกๆภารกิจของเหล่าพุทธบุตรเนื้อนาบุญ ทั้ง หนึ่งพั หนึ่งร้อยสี่สิบ รูป ผู้มีหัวใจกตัญญูบูชาธรรมแด่ยอดมหาปูชนียาจารย์ ก็เท่ากับว่านี้จะเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำผังสำเร็จได้บังเกิดขึ้นกับตัวของเรา ให้ทุกๆการสั่งสมบุญสร้างบารมี ถูกต้องร่องรอย ดำเนินไปบนเส้นทางสายกลางของพระบรมศาสดา บังเกิดภายใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ได้พบและได้ฟังคำสอน และได้ปฏิบัติตามคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ และตามติดท่านไปปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
In Buddhism, we don't believe in coincidences, and the fact that we are all a part of this significant event is not a mere coincidence. This merit is unique to individuals who have accumulated merits and virtues in the past, having commanded and performed virtuous deeds throughout countless lifetimes together, creating a web of merit that connects us beyond this lifetime. By bringing our presence and heartfelt commitment to be a part of the Dhammayatra project, engaging in this merit together with the missions of Luang Pu and the one thousand one hundred forty monks, individuals with devoted hearts practicing Dhamma towards the Supreme Teacher, is equivalent to creating conditions that will lead us to the success of our spiritual path. This ensures that every act of commanding virtuous deeds and building merit follows the correct path, progressing along the middle way of the Buddha, manifesting under the shade of the Buddha's teachings across all realms and nations. Encountering and hearing the teachings, practicing according to the guidance of the great Master, and following him in eradicating defilements, ensuring their complete extinction across all realms and nations until reaching the ultimate rea- realization of Dhamma.
ค่ะ การเผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรกที่วัดบางปลาจังหวัดนครปฐมจนมีผู้มีบุญนะคะ เข้าถึงธรรมะภายในตามอย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารได้นั้นทำให้ท่านเกิดกำลังใจและเกิดความเชื่อมั่นอย่างมากว่าการได้รู้ได้เห็นธรรมนั้นแม้จะยากแต่ก็ยากพอสู้เพราะมีผู้มีบุญที่พอจะรู้จะเห็นตามกำลังบุญได้อย่างมีอยู่มิใช่น้อยทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านทุ่มเทเผยแผ่วิชาธรรมกายอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยยากจวบจนตลอดชีวิตของท่าน คุณผู้ชมคะ ในพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ท่านมีต่อพวกเรานั้นสำคัญอย่างยิ่งคือความเมตตาที่จะโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากความทุกข์เฉกเช่นอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เมื่อท่านได้รู้ได้เห็นธรรมแล้ว ไม่เก็บงำไว้แต่เพียงผู้เดียว แต่ยังมีหัวใจดุจเดียวกับพระบรมโพธิสัตว์ ได้นำเอาความรู้ภายในที่มี สั่งสอน ชี้แนะ ให้กับบุคคลที่มีอัธยาศัยพอที่จะบรรลุธรรม ได้รู้ได้เห็นธรรม เช่นเดียวกับท่าน จากศิษย์รุ่นหนึ่ง สู่ศิษย์อีกรุ่นหนึ่ง สืบทอดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและจนกระทั่งมาถึงพวกเราค่ะ
Witnessing the successful propagation of Vicha Dhammakaya at Bang Pla Temple was a pivotal moment for Luang Pu. It served as a profound inspiration, prompting him to dedicate his entire life to spreading the Dhammakaya meditation technique, also known as the Middle Way meditation. Despite facing various obstacles, he persevered without contemplating giving up. The immeasurable benevolence he exhibited remains etched in the hearts of his disciples. His selfless dedication, driven solely by the intention to alleviate suffering for all beings, is a testament to his compassionate nature, much like the preceding Bodhisattva who tirelessly shared wisdom on easing suffering. Luang Pu's teaching have transcended generations, and we are so fortunate to have the opportunity to partake in these meditation practices leading to genuine happiness and sustainable joy, untouched by defilements such as greed, anger, delusion, and cravings.